สวัสดีครับสบายดีตอนนี้บางมันก็อยู่สะพานพุทธเนาะ ซึ่งคลิปก่อนเนาะบางมันเคยถ่ายทาง ฟุตบาทเนาะทางเท้าเดินเลียบริม แม่น้ำเจ้าพระยาเนาะเธอเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิพาไปชมเหมือนเดิมนะทุกคน ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะ หรือว่ามีการปรับปรุงเนาะทำใหม่ ต่อขยายออกเนาะทางเลือกทาง ฟุตบาทแล้วก็อะไรนะ ทุกคน คลองเนาะติด สะพานพุทธเนี่ยทุกคน แบบนี้เลยสวย อันนั้นก็เป็นสวนลอยฟ้าฟังนะ คนเยอะเนาะก็จะมา สาวๆก็มาถ่ายรูปเนี่ยขนาด ตรงนี้ก็มา ต่อคอก็มา สะพานพุทธ สวยงามเลยฟุตบาทเมืองไทย เรียบริม แม่น้ำเจ้าพระยา อลังการ อันนี้ก็เป็นท่าเรือสะพานพุทธนะ โอ้สวยหรูหราเลย อลังการมากร่มรื่น เย็นสบายเลยทุกคนดู เมืองไทยพัฒนาไม่หยุดจริงๆ น้ำขึ้นนะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นสะพานพุทธเลย อันนี้เป็น สวนลอยฟ้าแล้วก็ สะพานพระปกเกล้าเนาะ โอ้โหทางเท้าเดินนี่ก็ สุดหรูหราเลย เดินสบายเลยทุกคน คลองด้านหน้าก็มีการก่อสร้างใหม่นะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูนะทุกคน คลองด้านหน้าก็มีการปรับปรุงเนาะ ให้สวยเหมือนตรงนี้เลยทุกคน ตรงนี้ก็สวยมากนะ อลังการมากเมืองไทยดู เห็นวิว มาถ่ายรูปกัน เยอะอยู่นะทุกคน ว้าว อลังการงานสร้าง ไทยพัฒนาไม่หยุดจริงๆเนาะ สร้างแล้วสร้างอีก สร้างตลอดไป สะพานพระปกเกล้า รถวิ่งอยู่ด้านบน น้ำก็ขุ่นนะฝนตกช่วงนี้ฝนตก น้ำก็เลยนั้นนะ อลังการ วิวแม่น้ำเจ้าพระยา ถ่ายรูปนะก็สวยเลย จุดนี้เนาะ โอ้อันนี้ดอกอะไรร่วงลงเยอะเลย นี่เนาะมีการ ปรับปรุงใหม่ทุกคน สวยหรูหราเลย ทางฟุตบาทเมืองไทย ดูเดินแบบร่มรื่นเลย มีต้นไม้ นี่ก็มีการ ปรับปรุงนะ ให้สวยขึ้นเถอะ โอ้โหกำลังทำ เลียบคลองเลย สวยเลยนะทุกคน เดี๋ยวเขากำลังทำใหม่ โอ้น้ำแม่น้ำเจ้าพระยา ลงมานี่ด้วยเหรอทุกคนเพิ่งรู้นะเนี่ย
ไม่มันตังไอ้ตัวเนี้ยมันตังลอย
กำลังปรับปรุง เทใหม่นะทำ ใหม่ นี่ทุกคน เมืองไทยพัฒนาไม่หยุดจริงๆทุกคน ดู โอ้โหทำไม เรียบคลองนะเนี่ย โอ้โห แม่น้ำเจ้าพระยาลงมานี่ด้วย ตอนนี้ก็ยังมีการทำ ทุกคน ที่สูบน้ำ 90 โอ้ ลึกเลย โอ้ ก่อนขึ้นสะพาน โอ้ เป็นคลองเนาะ เขาทำเนี่ย โอ้ เยอะเลย ลึกมากนะทุกคน เป็นคลองน้ำเลย ทุกคน เอาเนาะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้บ่าวมนก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สำบายดี บ๊ายบาย